สวัสดีเจ้า แม่แอนนี่ชวนแซ่บแบบเมียงๆ มาแหมแล้วเจ้า มาเยียะหยัง มาเยียะหยังวันนี้ อันนี้คือเสาวรส แม่แอนได้มาจากบนดอยเจ้าทุกคน เสาวรสเนี่ย เปิ้นบอกว่า อันนี้มันสุกแล้วนะ อันนี้มันสุกแล้วนะ แต่ว่าเปลือกมันยังเขียวอยู่เจ้า ปกติเสาวรสโดยทั่วไปเลยเนี่ย มันจะมีรสส้มเนาะ ส้ม เปรี้ยว แต่อันนี้เปิ้นบอกว่า ตังนอกเขียว แต่ตังในหวาน แก่นก็บ่ได้ใหญ่เจ้า ประมาณเนี้ย อันนี้คือใหญ่สุด เฮาลองมาจิ้มกั๋นผ่อเนาะว่า มันจะหวานแต๊ก่อ เปิ้นบอกว่าไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว หวาน แต่เสาวรสทั่วไปอะ มันจะเปรี้ยว ตังในก็เหมือนกั๋น หวาน อ้อ หวานอะ อันนี้มันหวานนำ เปรี้ยวจะตวยก้นนิดๆ แต่เสาวรสตี้กระทกโลกแถวๆ บ้านเฮาอะ อันนั้นมันจะเปรี้ยวนำ หวานป๋ายน้อยนึ่ง แต่อันเนี้ยหวานนำ แปลก แก่นก็เขียวอยู่นะ แต่เปิ้นบอกว่ามันสุกแล้วอะ เปลือกมันตึงเขียวเจี้ยว่ะ อุ๊ย เลิศ อุ๊ย เลิศอะ เอาอีก เอาอีก อุ๊ย ชอบ อุ๊ย ชอบ เพราะว่าตะวาไปลำปูนมา ซื้อข้างตาง อุ๊ย อันนี้ซ้ำหอมหวานขนาดนักเลย ป๊าด แก่นนี่บ่มีเปรี้ยวเลย หวานแบบ อุ๊ย หวานฉ่ำ มันพันธุ์อะหยังนะ เดี๋ยวจะเก็บเจี้ย เก็บเจี้ยไว้หื้ออี่แม่ปลูก อันนี้หวาน หวานฉ่ำมาก เนี่ย เก็บเจี้ยเหมาะแอนนี่ แอนนี่ต้องเก็บเจี้ยละ ตี้บ้านหั้นก็มี หวานเวอะ หวานเวอร์กั๋นอยู่อันตี้เก๊าบ่าต้องกับเขาหัวหั้นน่ะ แต่มันเปรี้ยว แต่มันส้ม แต่อันเนี้ย มันก็เขียวๆ <coughs> แก่นน้อยๆ เห็นไหมคะ นี่ แต่หวานอะ อุ๊ย แปลก แม่นจะเก็บพันธุ์แล้วเด้อสู แม่นจะเก็บพันธุ์มันแล้วเด้อ เพราะว่าอร่อยมากนะคะ หวานหวาน อร่อย เหมาะ ตกโบ๊ะ ตกไปเลย ตัวนี้ก็ได้ เราต้องเก็บไปหื้อคุณแม่ชิม ต้องเก็บไปหื้อคุณแม่ชิม แก่นน้อยๆ ตอนแรกนึกว่ามะนาว เปิ้นบอกบ่ใจ้มะนาวใน เสาวรสหวานนี่ ฮะ เสาวรสมันมีหวานตวยกาลุง ทุกทีมันจะเปรี้ยวเนาะ อันนี้มันหวาน อร่อยมาก นี่มาแคะเข้าไป แคะแก่นนิ้วเนาะ อุ้ย ถ้าฉันไป ฉันจะเหมามา เหมาะมาก บ่เปรี้ยวเลยเจ้า หวานหวาน หอมหวาน พันธุ์อะหยังเนาะ เหมาะขนาด เดี๋ยวลองแก่น ลองแก่นนี้ เขียวปิ๊ดเลย นี่ชนะเลิศอะ สู เขียว แต่ว่าสุกแล้ว เลิศมาก จะจิ้มหื้อดูแค่นี้นะ จะบ่จิ้มหมด เดี๋ยวจะเก็บไว้หื้อลูกสาวจิ้ม แล้วก็เก็บไว้หื้อคุณแม่จิ้ม แล้วก็เก็บพันธุ์มันไว้ เดี๋ยวไว้ไปอีกจะเหมามา จ๋ำได้อยู่ว่าเจ้าใด อร่อย บ่เกยกิ๋นเสาวรสลำอี้เลยอะ ทุกทีนี่ก็คือส้มเนาะ ส้มแล้วเฮาก็จะเอาไปลู่อย่างกับลู่บ่าเคาะบ่าโจกอะ เฮาก็จะเอาไปใส่น้ำป๋า น้ำต๋าล ปลาร้า น้ำปู นี่เนาะ แต่นี่กิ๋นเปล่าๆ ได้เลย หอมหวานมาก ฉันจะไปเหมามาอีก บนดอย เหมาะ